สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ป้าจะสตาร์ททำ ทำคลิปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยค่ะ อันนี้ก็อากาศดี พออากาศดีปุ๊บ ดอกไม้บ้านป้ามันก็จะสวยงามขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แต่อย่าบอกนะว่าถ้าฝนตกมาไปหมดเลย แต่วันนี้โชคดีตรงที่อากาศดีค่ะ ดูป้าก็อยากโชว์ดอกไม้น่ะเนาะ เพราะว่ามันจะอยู่ไม่นานหรอก ดูสิคะเนี่ย แล้วป้าก็จะปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวเลย แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้ว เราจะไปเก็บผักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีผักอะไรให้ป้าเก็บกันวันนี้ เราจะสตาร์ทเก็บผักแล้วค่ะ ดูโอ้โหดูดอกสิคะเนี่ย สีเขาเหมือน เหมือนดอกเอ่อคุณนายตื่นสายบ้านเราเลย เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ต้นดอกไม้นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกเขาจะสวยป้าชอบมากเลย เนี่ยเขากำลังแตกกอขึ้นมา ตอนนี้ก็ อากาศก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนี่ยดอกไม้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ปีนี้ป้าก็ลงทิวลิปไปเยอะค่ะ เนี่ยดอกไม้ของป้า ปีนี้ไม่ได้ทำงาน ก็ไม่มีเงินซื้อดอกไม้ ก็ต้องใช้ดอกไม้ธรรมชาตินี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะ เล่นดอกไม้ธรรมชาติ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดอกฝิ่นนะคะเนี่ย ป้าก็เอาไปลงมุมนู้นไว้แม่ ปีนี้จะโชว์ดอกฝิ่นสวยๆนะแมวมันไปคุยค่ะ แมวมันไปขี้กัน บอกว่านิสัยจริงๆเลย นี่ค่ะดอกไม้ป้านู่นเดี๋ยวพาไปชม แปลงทิวลิปนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังออกต้นสวยๆเลย อันนี้ก็เหมือนกล้วยไม้อะไรป่าสักอย่างเนี่ย ป้ามาลง มันก็หิมะยังไม่ทันจะไปเลยมันสลาแนโผล่ขึ้นมาก่อน พอมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บมันก็โดนหิมะบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่เห็นโตเลย มันไม่เหมือนทิวลิปค่ะดู ดูแปลงทิวลิปป้าค่ะ ดูเนี่ย เดี๋ยวมันจะสะพรั่งแล้วป้าจะโชว์ตอนหลังนะคะ อันนี้ก็ดอกอะไรเขาก็ไม่รู้เนี่ย มันช่วงเอ่อวันอีสเตอร์เนี่ยเขาก็จะ บานสะพรั่งแล้วค่ะ นี่ก็นี่ก็ดอกไม้นะคะเนี่ย เนี่ยป้ามาลงไว้ เดี๋ยวเขาก็จะมีดอกสีม่วงค่ะ แล้วก็ ปีนี้ป้าก็ จะทำระเบียงออกมานี่แหละค่ะ ก็มีพี่นันทนาการจาก เพื่อนที่ไทยละค่ะเขาส่งตังมาให้เขาบอกให้ทำ เอ่อให้ทำอะไรนะให้ทำระเบียงให้เขาหน่อย บอกได้เลยค่ะก็รอคนทำอยู่หรอคะเนี่ย บอกเงินพร้อมของพร้อมแต่คนทำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันนะคะ ไปเก็บผักกันเลยค่ะ นี่ได้แล้วค่ะหนึ่งกอนี่ เอามีดปาดเอาเลยดีกว่า เอามีดมาอยู่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้เอาอันนี้ ปาดเอาโลดเลยโอ้ย ต้องเอามันก่อนที่มันว่า ก่อนที่มันจะ ก่อนที่มันจะอะไรนะ ก่อนที่มันจะออกดอกค่ะ ถ้าออกดอกมันจะไม่อร่อย นี่นะคะเนี่ย เก็บโลดเลย นี่ ไปต้ม เมื่อวานน้องตีเขาก็ต้มมาค่ะ เอาไว้ให้มันเป็นพันมั่ง นี่ค่ะ ก็มีให้เก็บอยู่หลายที่ค่ะเดี๋ยวเราไปเนินนู้นค่ะ นี่ค่ะ งามงามเนี่ย เอามันก่อละนี่ โอ้โหต้มกินกันน้ำพริกนะดูสิงามงามเพื่อนๆอันนี้ก็เอาเขาไว้ก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้ออกดอกแล้วเห็นไหม จะรีบออกดอกเร็วจ้างเลยดูสิเพื่อนๆจ๋า อือต้นตรงนี้มาทุกปีค่ะ ต้นตรงนี้เข้ามาทุกปี ดูสิ โอ้โห อะไรเพิ่งจะโผล่มามีดอกซะแล้ว อือดูสิ เขาก็แบบว่า เขาก็ออกมาไม่เป็นกอเนาะ แล้วก็เด็ดมันอย่างนี้เลย อือต้ม อือนี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเอา นี่ค่ะ อันนี้ไปก่อน เนี่ยค่ะนั่นก็เอ่อ มะเขือเทศป้าก็จะยาวครึ่งหน้าต่างแล้วออกดอกแล้วมะเขือเทศก็ เดี๋ยวเราไปเนินนู้นกันค่ะที่เรา ที่เราเคยตัดกันประจำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าบ้านนู้นน่ะเขาก็จะ มีคนมาซื้อละ ไม่รู้เขาจะมองเราหรือเปล่าวะสงสัยจังไอ้คนนี้มาเก็บอะไรวะ ปีนี้ป้าก็ จะไปเก็บ จะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขากับเพื่อนๆเขา จะไปเก็บลูกแดงลูกดำ เสร็จแล้วป้าก็ยังขับมอเตอร์ไซค์ยังไม่เป็นเลย เพิ่งไปหัดมาเมื่อวานก่อนนู้น ป้าก็ได้ไปซื้อรถมาคันนึงมอเตอร์ไซค์ ก็ หัดขับค่ะ เพราะว่าอยู่ไทย ก็ไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์อะเนาะ มันค่ะเดี๋ยวเราไปเนินนู้นกัน ไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็หัดขับ หัดขับขึ้นมาข้างบนเขานี่แหละค่ะ จะไปบวกกับกำแพงซะแล้ว ตอนนี้ดอกไม้สีเหลืองกำลังออกนะคะ เดี๋ยวก็ เข้า summer ก็จะสวยงามค่ะ เข้า summer ก็จะสวยงามแล้วนะคะ นู่น ป่าผักป้านอยู่ตรงนู้น ไปกัน โอ้โหต้นงามด้วย นี่ไงเพื่อนๆ ต้นก็สวยเลยนี่ไง เก็บเลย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  นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห นี่ เก็บเลยค่ะ นี่ไง ปีก่อนนะโอ้ยงามมากเลย ป้าก็ยังกินไม่เป็นอ่ะเนาะตอนนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่เนาะ นี่ไง โอ้โห ตอนนี้ป้าก็ไปนอนได้ไปนอนบ้านน้อยสามสี่คืนแล้วเนี่ย นอนบ้านน้อยป้าสามสี่คืนแล้วตอนนี้ พอ summer ปุ๊บเราก็จะย้ายที่นอนละ นอนเหมือน เหมือนเราไปนอนบ้านพักตากอากาศเรา ยังไงเพื่อนๆน่ะสบายดีกันทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันชันค่ะมันก็จะเด็ดลำบากนิดนึงป้าก็ ไม่ได้เอาไอ้เหล็กแหลมมาน่ะเนาะก็เด็ดเอาอย่างนี้เลยเด้อ มันชันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราเก็บได้แค่ไหนเอ่ย นี่ค่ะเพื่อน ปีที่แล้วจะอุ้ยป้ามานะ มันไอ้นี้หมดเลย แก่หมดเลยโอ้ดูตรงนู้นงามมากเลย เห็นไหมคะนี่เพื่อนจ้า โอ้โห เป็นช่ออย่างนี้แหละนี่เอานี่ก่อน นี่ค่ะ โอ้โหต้องให้ได้ช่ออย่างนี้เนี่ย ตรงนี้มันชันมันอย่าว่ากันนะคะ อาจจะ ไม่ได้ใช้มือเด็ดเนี่ยใช้ไอ้มีปาดเอา ง่ายดี นี่เพื่อนๆ หืมดูดิเป็นกอกำลังน่ากินเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ยกอนี้ก็น่ากิน ดูสิ เราแก่แล้วเนอะเราก็ไปหัดขับมอเตอร์ไซค์มันก็จะยากอยู่นะ <laughs> การทรงตัว ก็ป้าเคยขับรถ คันใหญ่แล้วขามันก็หนีบถังน้ำมันนะเนาะ อันนี้ก็พูดกันตรงๆเลยมันก็หนักดี พอเราไปหัดขับมอเตอร์ไซค์เอา ขาไปไว้ตรงไหนเนาะ จักจะไปหนีบตรงไหน หัดขับมอเตอร์ไซค์ตอนแก่เนาะ ตอนป้าอยู่ไทยอะเนาะ เหมือนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราถนอมร่างกายไง ป้าไม่ค่อยเอาตัวไปเสี่ยงกับ การขับรถขับลาเพราะว่า ไปไหนเราก็ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไม่งั้นก็รถเมล์นะเนาะ มันก็เลย ไม่ได้ไปหัดขับลงขับรถกับเขาอยู่กรุงเทพอะ พอมาอยู่เมืองนอกมันต้องใช้ไง อยู่ต่างประเทศอ่ะเราต้องช่วยตัวเองอ่ะ ไปขึ้นเขาลงห้วย แล้วก็อยากไปให้ทันเขาอะ แล้วก็เลยไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาจะได้ขับได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย อืม เพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดอ่ะ ก็ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็นั่นแหละอีสี่ล้อป้านั่นแหละ แต่สี่ล้อป้ามันช้าไม่ทันเพื่อนไง ไปไกลๆไม่ได้ ดูสิเพื่อนๆ โอ้โหดูเพื่อนจ๋าดู ดีจ้าโอ้โห มองไว้หลายวันแล้วว่าอย่าแก่นะอย่าแก่นะ เนี่ยถ้าช้ากว่านี้สองวันก็จะแก่แล้วเนี่ยดอก ออกแล้ววะ ไปแช่น้ำไปแช่น้ำก็สวยงามเลยล่ะโอ้โห อุ้ย มันชันไงมันก็จะลำบากนิดนึงมันชัน ปีนี้แข้งขาก็ไม่ดีเนาะ หกหกสิบสามหกหกสิบสี่แล้วมั้ง หกสิบสามเหรอ แล้วก็ ใจมันไปเนาะอยากใจมันก็อยากไปกับเขาแหละแต่ร่างกายเรานี่แหละ อืมร่างกายมัน ใจมันสู้แต่ร่างกายมันไม่สู้นะเนาะ ใจก็อยากไปทุกทุกที่แหละ อยากไปทุกที่อยากไปกับเขาแหละ แต่ว่าเรามัน ร่างกายไม่ไปแต่ใจไป นี่ไงเขียวชอุ่มเลยเห็นไหมเพื่อนๆจ๋า ให้ดูบิวก่อน นี่แหละก็มีอยู่กับจุกนี่แหละ ปีนี้ไม่ได้ไปเก็บนู่นเลย ไม่ได้ชไม่ได้ชวน ไอ้ตีไปตรงนู้นเลย นี่ค่ะ โอ้โหดูเลย นี่ปาดอรรถเลย ถ้ามันสั้นเกินนี่เพื่อนจ๋าดูอะ ผักกาด ต้มไปเปื่อยหน่อยนะน้องตีเขาต้มไม่เปื่อยไงป้าชอบต้มไปเปื่อยหน่อย ชอบกินไปเปื่อย วันนี้ต้องตำน้ำพริกกะปิแล้วว่าเนี่ย เพราะว่าถ้ามีอันนี้แล้วต้องน้ำพริกกะปิเลย เข้ากันดี เหมือนกินไอ้ผักกาดดอกบ้านเราอ่ะ อือหือ มีต้นมอสติดมาด้วย <laughs> นี่ไง ปีนี้น้องตีก็บอกว่าจะไม่ซื้อเห็ด เอา จะทำไงเนาะเห็ดเนี่ย จะเก็บไปไหนเนาะเห็ดเขาไม่ซื้อเนี่ย คลิปก็อยากทำ เห็ดก็อยากเก็บ อู้ดูตรงนี้สิเป็นกอสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้เด้อ ตะกร้างแล้วนะเนี่ย ปีก่อนเดี๋ยวโอ้เก็บเยอะเลย เก็บไปเยอะเลยล่ะ แล้วก็เอามาแจกเพื่อนกิน เดี๋ยวเขาบอกเธอมาเก็บดอกไม้ฉันทำไมตายเลยบอกอันนี้มันไม่ใช่ดอกไม้ค่ะ นี่มันเป็นผัก โอ้โหดูเลยเพื่อนๆจ๋า งามงาม โอ้ วันนี้ว่าจะหัดขับรถลงเขา ยังไม่ได้ขับรถลงเขาสักที ขับแต่ขึ้นเขานะคะวันนี้จะหัดลง ก็กลัวจะแหกโค้งเหมือนกันอะ ไปแล้วค่ะคุณสามีเขาก็จะไปริมทะเลเขา อากาศดีสงสัยนางจะไปตกปลามั้งสงสัยทุกท่าทาง อืม ป้าก็ไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องการตกปลาเท่าไหร่ไปคนละทางกันเรา โอ้โอจะหงายท้องค่ะ อุ้ยปีก่อนๆนั้นทำไมมันงามันเยอะมันใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ พอตอนหลังมาเอ๊ะแปลกจังเลย มันก็ค่อยๆหดหดหายไป ยังไงป้าก็ขอขอบพระคุณนะทุกกำลังใจเลย คิดถึงกันอยู่ตลอดแหละ แต่ว่าไม่รู้จะมาถ่ายอะไรให้ดู วันนี้ก็เลยเออมามุมมิมมุมมิม คุยกันหน่อย เอาละยังไงป้าก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเนี่ย ขอขอบคุณมากๆเลยวันนี้ก็ได้เนี่ยตะกร้าหนึ่งละ พอกินอยู่ ป้าขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นู่นน่ะส่องไปป่าเห็ดนู่นเลย ยังไงขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะไปไปเก็บผักกูดค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราพากันไปเก็บผักกูดนะคะ เต็มตะกร้าเลยค่ะโอ้ร่วงออกมาเลยพอละ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ